ตลาดน้ำพุสมุทรสาคร
อันนี้ก็อร่อยไปอีกอย่าง
อุ๊ยอุ๊ยเจอร้านอร่อยเขาเรียกว่าไส้แดง
คือคือทำเองทั้งนั้นเขาทำเขาทำเอง
เขากำลังจะปิดร้านพอดีเลยเขาขายดีมากเลยอะ ไม่เคยกินเป็นไส้แดงแล้วเขาก็ยำ
เขาทำแบบนี้
เขาเรียกอะไรไส้แดงเหรออันนี้เป็นหมูล้วน
อ๋อไม่เคยทานเลยนะ
ไม่เคยทานเลยค่ะ
ไม่เคยซื้อทานเหรอ
ไม่เคย
<laughs>
อ๋อ
แต่หนูว่ามันต้องอร่อยหนูก็เลยลองชิมซะหน่อย
ใส่ขิงใส่พริก
นี่นี่แบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมอยากให้คุณชิมเลย
อ๋อชิมเลย
ถ้าไม่อร่อยก็ ไม่ต้องเอาไป
ชิมสิ
ชิมนะชิมได้เลย
อ๋อไส้แดง
ข้างในก็คือเป็นหมูล้วน
คือคล้ายๆกุนเชียง
เป็นไงฮะ อืมเป็นไง
แล้วก็มียำใส่เป็นขิงเหรอคะ
ใช่
อร่อยอืมคล้ายๆกุนเชียง
ขิงแล้วก็พริกมะนาว
แต่อร่อยกว่ากุนเชียงจะมันนะ
อ่าใช่ใช่อืม
คือรูปลักษณ์มันจะคล้ายกุนเชียงแต่ว่าไม่ใช่กุนเชียง
ใช่ใช่
อ๋อถ้ายำไปนะอร่อยเลยแหละมันจะมีเปรี้ยวๆหวานเพิ่ม
ลองชิมดู
ใช่จะมี
อืม
ไอ้ตัวนี้มันจะออก
เปรี้ยวเผ็ดเพิ่มไง
นี
มันก็จะออก่เค็ม
ยำแล้วเป็นอย่างนี้ จะไม่ยำก็ได้จะกินแบบ
ไม่ไม่ยำก็ได้ครับเลยอีกเส้นหนึ่งนะฮะ
เพียว
อ๋อแต่ยำอ่ะ
ๆอ๋อไม่ยำก็กินแบบนี้ไปเลย
ร้อนเหมือนกัน
เหลือเท่านี้ค่ะเขาเหลือเท่านี้หกโมงครึ่งเขาหมดแล้ว
ครับ
ปกติจะหมดเร็วกว่านี้
ถ้ายำมันจะมีรสชาติเนอะ
ใช่เมื่อวานเนี่ยหมดยังไม่ทันมืดเลย
เรียกว่าไส้แดงใช่ไหมคะ
โอ้แสดงว่าขายดีมาก
อ่าสี่สิบบาท
ต้องไปไหนตอนไหน
ถ้าขายเป็นชุดสี่สิบห้าสิบได้ใช่ไหมคะ
ได้
สี่สิบห้าสิบร้อยนึงเมื่อกี้มาเจ้างั้นแล้วกลับไปแล้ว
อ๋อ
เอาเอาขิงดองไปหน่อยนะคุณ
มาซื้อ
เอาด้วยค่ะ
อ๋อ
เอาขิงดองไปให้คุณหน่อยลูก
เอาแบบที่ต้องทานครบชุดอะค่ะ แบบไหน หนูไม่เคยทาน
เอาตอน อันนี้มีให้หยด ตักให้ติดติดหน่อยคือให้คุณ ทานให้มันครบเครื่อง
อ๋อ
นะขิงดองก็ดองเองนะลองทานดูนะ
ค่ะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
เนี่ยร้านเจ๊ดอน
รันดอนนะ
อ๋อ ไส้กรอกเจ๊ดอน เจ้าเก่าวัดโคก
เอาให้เขาทานดูนะ
นี่นี่นี่
อะไรเนี่ยต้องมาล้างถ่านมาจะได้
ไหนกินแบบครบชุด
นี่อันนี้ยำแล้ว
เอามาตรงไฟหน่อยมันมืด
เราให้คุณเขาทานดูเหลืออีกเส้นเดียวนะ
อ๋อ โอเค
อันนี้แบบยำแล้วนะ ตัวไส้กรอกจะออกเค็มแต่ถ้ายำมันจะได้เปรี้ยวหวานอ่ะเดี๋ยวขอมีพริกด้วย
ไหน อ๋อ
อ่าถ้ายำนี่น่าจะโอเคเลยเนี่ยเข้ากันเลยสามรส มีขิง มีพริก แล้วก็ใส่มะนาว
อร่อยไหมลองชิมสิ แต่หอมอ่ะ
ยิ่งไงฮะยิ่งยิ่งยิ่งไม่นั่นใช่ไหม
อืม
เออใช่ไหม
ขิงดอง
อร่อยเข้ากัน
อืมยำแล้วอร่อย
เออ
เอาไหมเอาอีกเส้นไหม
นี่แบบนี้คือไม่ยำยังไม่ยำเป็นแบบนี้เป็นเส้น
ไม่ยำไม่ยำก็ได้
แต่ยำแล้วอร่อย
อันนี้ไส้แดงแล้วอันนี้เรียกว่าอะไรอะคะ
อันนั้นเป็นข้าวข้าวฮะไส้ข้าวกับหมู
ไส้ข้าว อ๋อ